สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ แล้วก็ กับพี่น้องนะครับทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่6นะครับเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับ คำเตือนนะครับตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับ มีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็สำหรับนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะ ก็ในสูตรเม็ดเดียวในงวดที่แล้วก็หลุดนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผม ก็หลายอาจารย์เลยนะครับในงวดที่แล้วหลุดนะครับผมเนาะเพราะว่าแนวทางออก 0155 นะครับมาเลขเบิ้ลนะครับผม ก็ในงวดนี้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆ ตัว รูดนะครับเม็ดเดียวในงวดนี้นะครับพี่ๆ ที่ผมจะให้ไปนะครับ อยากให้ปังๆเหมือนลาวรอบดึกจังนะครับพี่ๆเพราะว่า ลาวรอบดึกเนี่ยผมว่า ก็ถือว่ามาดีนะครับเนาะลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP ลาว VIP แล้วก็ลาวกาชาดนะครับเนาะก็ถือว่ายังเดินดีอยู่นะครับลาวรอบดึกนะครับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ส่วนหวยลาวพัฒนานะครับวันจันทร์นะครับตัวรูดนะครับผมให้ไปนะครับพี่ๆ วิ่งรูดนะครับผมให้ไปที่เลข0นะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ สายรูดนะครับก็จะมี 00 01 02 03 04 นะครับ 05 06 07 08 แล้วก็ 09 นะครับผม อันนี้สายรูดนะครับพี่ๆส่วนสายเจาะนะครับ ส่วนสายเจาะ นะครับผมให้ไปที่ 08 04 07 05 นะครับผม แล้วก็ 03 นะครับพี่ๆ03 04 05 07 08 นะครับสลับสายเจาะนะครับ5คู่นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับตัวเลขก็ลองพิจารณาดูนะครับ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยในงวดนี้ หลักร้อยในงวดนี้ผมให้ไปที่เลข7นะครับในสูตรเม็ดเดียวนะครับผม704นะครับ 705 นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสูตรเม็ดเดียวของเรานะครับ ก็ย้ำนะครับให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่ๆถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะครับ หรือว่านำแนวทางตัวเลขนะครับ ไปเปรียบเทียบกับอาจารย์แอดท่านอื่นได้นะครับผม ก็สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับ เพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับเนาะที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับ ท่านใดที่สนใจก็เข้าไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ก็จะเจอบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆสำหรับบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะก็ใครเข้าไปแล้วนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับ รับทรัพย์กันทุกๆคนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆนะครับ เพื่อนๆในกลุ่มด้วยนะครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจแอดนะครับ ก็สำหรับลาวพัฒนาของวันจันทร์นะครับ วันที่ 6 ขอให้มานะครับ เด้งๆทั้งบนทั้งล่างนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ